สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับ เก๋งซิ่งแหกโค้งชนเสาไฟฟ้าแรงสูงทหารนาวิกโยธินตราดดับสยอง2ศพ เมื่อเวลาเที่ยงคืน 40 นาทีนะครับวันที่ 12 มกราคม 259 ร้อยตำรวจโทบุญมาทาทองร้อยเวรสภ.เมืองตราด รับแจ้งเหตุรถยนต์ชนเสาไฟบริเวณฝั่งตรงข้ามปั๊มแก๊สบ้านท่าพริกถนนสายสุขุมวิทตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราด มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ2ศพ หลังรับแจ้งจึงรุดไปตรวจสอบ พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดและแพทย์เวรโรงพยาบาลตราด ในที่เกิดเหตุ พบศพรายแรกเป็นชายนำสภาพนอนคว่ำหน้าสวมเสื้อสีเขียวใบหน้าแหลกและยุบทราบชื่อคือจ่าเอกกเชน จันแจ่มใส อายุ 26 ปีอยู่บ้านเลขที่ 72/2 ตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา พยาบาลทหารสังกัดหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด อีกรายคือพันจ่าเอกชัยกิจยืนยงอายุ 33 ปีอยู่บ้านเลขที่ 3/3 หมู่ 5 ตำบลคลองปูนอำเภอแกลงจังหวัดระยองผบ.ตอนเปสังกัดหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด โดยร่าง ติดคากับกระจกหน้ารถมาสด้า 2 สีดำทะเบียนฐฐานขไข่ 9296 กรุงเทพมหานคร ที่ชนเข้ากับเสาไฟฟ้าแรงสูง สภาพรถพังเสียหายทั้งคัน สอบถามชาวบ้านที่แจ้งเหตุทราบว่าขณะนอนอยู่ภายในบ้านนะครับได้ยินเสียงดังบริเวณ ข้างบ้านจึงออกมาดู พบรถยนต์พุ่งชนเสาไฟฟ้าที่ติดอยู่กับบ้านของตน เพียง 20 เมตรจึงโทรแจ้งตำรวจ จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบว่ารถเก๋งคันดังกล่าว ขับมาจากตัวเมืองตราดมุ่งหน้าอำเภอคลองใหญ่ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุช่วงบริเวณหน้าปั๊มแก๊สบ้านท่าพริก ซึ่งเป็นทางโค้งรถเกิดเสียหลักแหกโค้งตกลงไปในร่องข้างถนน พุ่งชน คันดินและลอยชนต้นไม้ขาด1ต้น ก่อนพุ่งชนเสาไฟฟ้าแรงสูงเป็นเหตุให้ทหารทั้งสองรายเสียชีวิตนะ